เจ๊แหม่มออกมาเดินตลาด แต่บังเอิญว่ารถของเจ๊แหม่มนั้น เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ เสียอยู่กลางทาง เจ๊แหม่มก็เลยเรียกช่างมาเอารถเข้าไปซ่อม เจ๊แหม่มก็เลยเรียกแท็กซี่ ที่วิ่งผ่านไปเพื่อไปส่งเจ๊แหม่มกลับบ้าน พอขึ้นไปนั่งบนแท็กซี่แล้ว ลุงคนขับแท็กซี่ก็ถามเจ๊แหม่มว่า จะไปไหนเหรอครับเจ๊ อ๋อ ลุง ตอนนี้ฉันคิดเปลี่ยนใจแล้ว ทีแรกฉันว่าจะกลับบ้าน แต่ฉันอยากไปเที่ยวห้างก่อน ลุงพาฉันไปหน่อยได้ไหม แต่ต้องรอฉันนะ เพราะตอนขากลับ ฉันก็จะให้ลุงไปส่ง แต่ฉันจะให้ลุงพิเศษ ตกลงไหม ได้ครับคุณผู้หญิง จากนั้น ลุงคนขับแท็กซี่ก็พาเจ๊แหม่มไปที่ห้างแห่งหนึ่ง ตามที่เจ๊แหม่มบอก เมื่อไปถึงห้างแล้ว เจ๊แหม่มก็ให้ลุงรออยู่ข้างล่าง แล้วเธอก็ไปเดินช้อปปิ้ง เจ๊แหม่มให้ลุงสองเท่า ใครจะไม่เอาล่ะ วิ่งเที่ยวเดียวก็ได้เงินตั้งเยอะ แถมยังได้พักผ่อนอีก ลุงขับแท็กซี่นึกในใจ เจ๊แหม่มไปเดินช้อปปิ้ง บนห้างอยู่คนเดียว เลือกอะไรเรื่อยเปื่อย ความสุขของเธอ เงินมีออกเยอะแยะ จะทำตัวให้เซ็งให้เบื่อทำไมกัน เจ๊แหม่มนึกในใจ ช้อปปิ้งไปด้วย ซื้อของไปเรื่อย เห็นอะไรก็อยากได้ จนเพลิน จนลืมไปว่า ลุงขับแท็กซี่นั้นรออยู่ข้างล่าง พอนึกขึ้นได้ เจ๊แหม่มก็เลยรีบไปเช็คบิล เพราะกลัวลุงจะรอนาน ส่วนลุงขับแท็กซี่นั้น นั่งรอจนหลับอยู่ในรถนั่นเอง พอตื่นขึ้นมาเจ๊แหม่มก็ยังไม่ลงมาอีก ก็เลยหลับต่อ หรือว่าเจ๊จะโกงเราวะ เราไม่ได้เอาค่ามัดจำซะด้วยสิ ลุงคิดในใจ คงไม่หรอกมั้ง แต่งตัวดีมีฐานะขนาดนั้น คงไม่โกหกหรอก ลุงนึกในใจ เมื่อเช็คบิลเสร็จแล้ว เจ๊แหม่มก็รีบลงมา เพราะกลัวลุงจะรอนาน เมื่อมาถึงรถ ลุงหลับอยู่ในรถนั่นเอง เจ๊แหม่มก็เลยเคาะ ลุง ลุงคะ โทษทีค่ะ ฉันชอบเพลินไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอกครับเจ๊ ผมนึกว่าเจ๊จะหนีกลับบ้านไปซะแล้ว เปล่าหรอกค่ะ ฉันชอบเพลิน ออกรถได้แล้วลุง แล้วบ้านของเจ๊อยู่ที่ไหนเหรอครับ เจ๊แหม่มก็เลยบอกสถานที่ให้กับลุงขับแท็กซี่ จากนั้นลุงก็ขับมุ่งหน้า ไปที่บ้านของเจ๊แหม่ม ขับรถไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ไปถึงบ้านของเจ๊แหม่ม เออนี่ลุง ถือของช่วยฉันหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะให้ทิป ครับเจ๊ ลุงช่วยถือของเข้าไปในบ้านของเจ๊แหม่ม บ้านของเจ๊ใหญ่โตมาก แต่ลุงมองรอบๆบ้านก็ไม่เห็นมีใครสักคน ลุงก็เลยสงสัย แล้วลุงก็เลยถามเจ๊แหม่มไปว่า เจ๊ครับ บ้านออกหลังใหญ่โต เจ๊อยู่คนเดียวเหรอครับ ใช่จ้ะลุง อ้าว ทำไมถึงอยู่คนเดียวล่ะครับ แล้วสามีของเจ๊ไปไหนซะล่ะ ลุงถามไปตามภาษา คนอยากรู้ สามีฉันไม่มีหรอกจ้ะลุง เราเลิกกันไปนานแล้ว อ้าว งั้นเจ๊ก็อยู่คนเดียว ใช่จ้ะ เออ นี่จ้ะลุง ฉันให้ลุงสองพันเลยนะ อ้าว ทำไมให้เยอะจังล่ะครับ เอาไปเถอะ ลุงเสียเวลารอฉันนาน และอีกอย่างก็หิ้วของช่วยฉันด้วย เออ นี่ลุง ลุงน่ะ เป็นคนมารยาทดี เวลาฉันออกไปไหนมาไหน ฉันอยากจะเรียกลุงมารับฉัน เพราะตอนนี้รถฉันซ่อมอยู่ ลุงจะมาไหม มาสิครับเจ๊ เจ๊ใจดีออกขนาดนี้ ได้ได้ ถ้างั้นเอาเบอร์ลุงให้ฉันหน่อย จากนั้นลุง ก็แลกไลน์กันกับเจ๊ นี่ครับเจ๊ ขอบคุณมากค่ะลุง ลุง เอากาแฟสักแก้วไหม เออ จะดีเหรอครับ ดีสิ มามาเข้ามานั่งก่อนดีกว่า รีบไปทำไม ลุงจะไปวิ่งรถอีกเหรอ ไม่หรอก ผมคงเข้าบ้านเลย จากนั้นเจ๊แหม่มก็ไปชงกาแฟมาให้กับลุง แล้วก็มานั่งใกล้ๆกับลุงนั่นแหละ เออ นี่ลุงอยู่บ้านกับใครเหรอ ผมก็อยู่คนเดียวครับ อ้าว แล้วครอบครัวของลุงล่ะ เมียผมอยู่ที่บ้านนอกครับ อ้าว ทำไมไม่ลงมาอยู่กับลุงล่ะ เขาต้องดูแลพ่อแม่ของเขาครับ พ่อแม่แก่แล้ว พ่อตาแม่ยายของผมน่ะ อ๋อ ค่ะ งั้นลุงก็อยู่คนเดียวเหงาน่ะสิ ก็เหงาเหมือนกันครับ ก็พอๆกันกับเจ๊แหละ แหม เอาคืนเลยนะลุง แซวเล่นครับ เออ เอาอย่างนี้ดีไหมลุง ฉันก็อยากไปเที่ยวนะ แต่ฉันขี้เกียจขับรถ จ้างลุงดีกว่า พรุ่งนี้ลุงว่างไหม ผมว่างเสมอแหละครับ เพราะผมต้องออกวิ่งรถหาเงินอยู่แล้ว ถ้างั้น ฉันเหมาลุงนะพรุ่งนี้ ไปเที่ยวน้ำตกกัน เดี๋ยวฉันให้พิเศษ ขอบคุณมากครับเจ๊ หลังจากดื่มกาแฟหมดแก้วนั้นแล้ว ลุงก็ขอตัวกลับบ้าน หลังจากที่ขับรถกลับบ้านอยู่นั้น ลุงก็ยิ้มมาตลอดทาง เพราะลุงได้เงินเยอะ และอีกอย่างพรุ่งนี้ก็โดนเหมาอีก เจ๊สาวใหญ่ใจสปอร์ต ช่างใจดีอะไรอย่างนี้ รูปร่างหน้าตาก็อวบอัน มองแล้วเจริญหูเจริญตาดี ลุงแท็กซี่นึกในใจ ลุงนะอายุจะหกสิบแล้ว แต่ร่างกายลุงก็ยังแข็งแรง เพราะไม่ได้ทำงานหนัก ขับแต่รถอย่างเดียว ร่างกายแกแข็งแรงมาก แกไม่ค่อยได้กลับบ้านเลย เวลาแกคิดถึงเมีย มีอะไรอย่างผู้ชายเป็น แกก็คิดภาพเอา แล้วก็ทำร้ายตัวเองไปด้วย แต่แกไม่กล้าออกไปหาสาวๆหรอก แกกลัวเปลืองตังค์ แล้วก็กลัวติดโรค อย่าคิดแบบนั้น ส่วนเจ๊แหม่มนั้น ก็รู้สึกผ่อนคลายมาก เมื่อรถไม่อยู่ คิดว่าจะออกไปไหนมาไหนไม่ได้แล้ว แต่เมื่อมาเจอลุงขับแท็กซี่ ช่างโชคดีอะไรอย่างนี้ ลุงแกก็ซื่อสัตย์ซะด้วยสิ เจ๊แหม่มเป็นคนมีเงินเยอะ อยู่ว่างๆไม่ค่อยเป็นหรอก ชอบไปโน่นไปนี่ มันเป็นความสุขของเธอ ลุงเช้า ลุงมาบ้านเจ๊แหม่มแต่เช้าเลย เจ๊แหม่มยังไม่อาบน้ำแต่งตัวเลย แต่เจ๊แหม่มก็มาเปิดประตูให้ลุงเข้าไปนั่งรอ ลุงคะ เดี๋ยวฉันอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะชงกาแฟให้ลุง นั่งจิบอยู่ตรงนี้นะ เจ๊แหม่มใส่ชุดนอนบางๆ แล้วก็เสื้อคลุม ลุงยังไม่กล้ามองเลย เพราะชุดนอนของเจ๊บางมาก มองเห็นทุกสัดส่วน เจ๊แหม่มก็เลยขอตัวไปอาบน้ำ ลุงนั่งจิบกาแฟไปเรื่อย คิดอะไรเรื่อยเปื่อย แหม อยู่บ้านคนเดียว อืม ถ้าเรามีเมียแบบนี้ ก็คงจะดีนะ คงจะมีความสุขไม่น้อย ฝันไปนะเรา ลุงคิดไป ก็อดขำตัวเองไม่ได้ วาสนาหมาวัด คงได้แค่หมาเห่าเครื่องบิน ลุงนึกในใจ เจ๊แหม่มอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ก็ออกมาหาลุง เจ๊แหม่มใส่กางเกงขาสั้น ใส่เสื้อแบบโชว์เซ็กซี่ ยิ่งน่ามองยิ่งนัก เจ๊แหม่มมานั่งข้างๆลุง ลุงคะ ไปกันหรือยังคะ อ๋อครับ ลุงกำลังตะลึง มองหุ่นเจ๊แมมอย่างลืมตัว จากนั้นลุงก็พาเจ๊แมม ไปขึ้นรถแท็กซี่ของแก แล้วก็ขับออกไป เจ๊จะไปเที่ยวน้ำตกไหนเหรอครับ อ๋อ เดี๋ยวฉันบอกจะลุง น้ำตกตรงนั้นน่ะ สวยดีนะ หรือลุงมีที่เที่ยวไหนไหม ลุงไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เคยแต่ไปส่งเขา อ๋อค่ะ ไปที่ฉันบอกนั่นแหละ ได้ครับ เดี๋ยวจอดซื้อของแป๊บนึงนะลุง ได้ครับเจ๊ เมื่อจอดซื้อของเสร็จ ทั้งสอง ก็นั่งรถมุ่งหน้าไปที่น้ำตกกัน เมื่อไปถึงน้ำตกแล้ว ลุงก็ช่วยถือของ เจ๊แหม่มเอาเสื่อไปผืนหนึ่ง แล้วก็ไปปูตรงที่สงบเงียบ นั่งมองน้ำตก ชมนกชมไม้ ลุงเองไม่เคยมาเที่ยวแบบนี้ ลุงก็รู้สึกเพลิดเพลิน นี่ถ้าพาเมียลงมาเที่ยวแบบนี้ คงจะมีความสุขนะ ลุงคิดในใจ แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอก ตั้งที่ไหนจะไปรับเมียมาเที่ยว เจ๊แหม่มปูเสื่อลุงแล้ว ก็เลยบอกลุงว่า ลุง เหนื่อยลุงก็นอนพักเลยนะ เออ เจ๊ครับ เจ๊น่ะ คงจะมีความสุขน่าดูนะครับ ถึงจะอยู่คนเดียว แต่เจ๊หน้าตาก็บ่งบอกว่ามีความสุขมาก ไม่เหมือนกับผม ทำไมเหรอคะลุง ลุงคิดถึงเมียลุงเหรอ ก็บ้างล่ะครับเจ๊ ผมไม่ได้กลับบ้านตั้งนานแล้ว เกือบปี อ้าว ลุงก็เหงา เหี่ยวแห้ง นั่นสิคะ เจ๊แหม่มแซวลุง ก็บ้างล่ะครับ ผมก็อยากกระชุ่มกระชวยเหมือนกัน แต่ก็ไม่กล้าไปเที่ยวไหนหรอก มันเสี่ยง และอีกอย่างเงินก็ไม่ค่อยมี เจ๊แหม่มมองหน้าลุง แล้วก็แอบคิดในใจว่า ลุงนี่ก็แข็งแรงนะ ถ้าได้ลุง มาอยู่กับเธอ แล้วก็ทำให้เธอมีความสุข จะเป็นยังไงนะ เจ๊แหม่มแอบคิด แล้วก็แอบยิ้มอยู่คนเดียว แต่ลุงเผลอไปเห็น เจ๊ยิ้มอะไรเหรอครับ อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันคิดว่า ฉันอยากจะให้ลุงไปอยู่กับฉัน แล้วก็ไม่ต้องไปรับจ้างขับแท็กซี่อีกหรอก แค่ทำงานอยู่กับฉัน ลุงจะไปไหม ฉันจะให้เงินเดือนลุงพิเศษเลย จริงเหรอครับเจ๊ จริงสิ ผมไปครับ ถ้างั้น ลุงรับจ้างขับแท็กซี่ใช่ไหม ให้รถฉันซ่อมเสร็จก่อน ลุงก็ไปคืนแท็กซี่เขา แล้วก็มาขับรถให้กับฉัน เอาไหมลุง เอาครับเจ๊เอา ลุงรู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก เจ๊แหม่มเองก็รู้สึกมีความสุข เมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับลุง เออลุง เอนหลังซะสิ ฉันเองก็จะเอนเหมือนกัน เหนื่อยมาก ลุงก็เลยเอนลงนอน แล้วเจ๊แหม่มก็เอนลงนอนข้างๆลุง ลุงรู้สึกตื่นเต้น เมื่อมีสาวอวบๆมาอยู่ข้างๆลุง ลุงก็เลยหันหน้าไปหาเจ๊แหม่ม เจ๊ครับ ค่ะลุง เจ๊ไม่คิดจะมีผัวเหรอครับ ลุงถามไปตามประสาคนบ้านนอกคอกนา ทำไมเหรอลุง ก็ผมเห็นเจ๊น่ะ อะไรก็มีหมด ฐานะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ดีหมด ทำไมถึงอยู่คนเดียวล่ะครับ เจ๊ยิ้ม ก็ฉันจะเอาลุงไปอยู่ด้วยนี่ไง ฉันก็จะอยู่กับลุงไง แต่มันคนละอย่างครับ ผมไปอยู่ก็อยู่ในฐานะ เป็นคนงานของเจ๊ เจ๊ยิ้ม ใครบอกลุงล่ะ ว่าฉันจะให้ลุงอยู่ในฐานะคนงานของฉัน ลุงทำหน้าสงสัย อ้าว แล้วจะให้ผมอยู่ในฐานะอะไรล่ะครับเจ๊ แล้วลุงอยากอยู่ในฐานะอะไรล่ะ ลุงเลือกได้นะ ผมเลือกไม่ได้หรอกครับ ถึงผมจะอยากอยู่ในฐานะนั้น แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ ผมก็คงได้แต่ฝัน ลุง ลุงเลือกได้สิ ลุงลองบอกมาสิ ว่าลุงอยากอยู่ในฐานะอะไร ฉันจะจัดให้ จริงเหรอครับ จริงสิ สายตาของเจ๊แหม่ม ยิ้มหวานสุดเซ็กซี่ให้กับลุงแท็กซี่ เออ ผมอยากอยู่ในฐานะ สามีของเจ๊ครับ เจ๊แหม่มยิ้ม อะไรนะลุง ลุงต้องการตำแหน่งอะไรนะคะ ผมว่าแล้ว ผมก็ได้แค่คิด เจ๊แหม่มยิ้ม แล้วก็ เอามือไปจับมือของลุง เจ๊ ลุง ฉันจะจัดให้ลุงนะ ลุงอยากได้ตำแหน่งนั้นใช่ไหม ครับ เจ๊ ถ้างั้น ลุงก็ต้องทำงานกับฉันก่อน ในตอนนี้ ตอนนี้เลยเหรอครับเจ๊ ใช่ ไม่มีคนหรอกแถวนี้ ถ้าลุงทำงานตรงนี้ผ่าน ฉันก็จะรับลุง และก็เลื่อนตำแหน่งให้กับลุง จริงเหรอครับเจ๊ จริงสิคะ จากนั้นลุงขับแท็กซี่ ก็จัดการ ทำงานดังที่ใจเขาปรารถนา เจ๊แหม่มเองก็พอใจ ในงานของลุงขับแท็กซี่ และแล้วพวกเขาทั้งสอง ก็ทำงานช่วยกัน ตรงโขดหินตรงนั้น อย่างมีความสุข จากนั้นเจ๊แหม่มก็บอกกับลุงว่า ลุงผ่านเกณฑ์ แล้วเจ๊แหม่มก็รับลุง ให้เป็น สามีเจ้าของบ้าน ในตอนนั้นเลยทันที ลุงขับแท็กซี่ดีใจมาก หอมกอดเจ๊แหม่มอย่างไม่วางมือ เจ๊แหม่มเองก็รู้สึกมีความสุขมาก รู้สึกกระชุ่มกระชวย ยังไม่เคยเป็นมาก่อน และแล้วลุงขับแท็กซี่ กับเจ๊แหม่มแม่ไม้คนสวย ก็อยู่ด้วยกันอย่างผัวเมีย และรักกัน มีความสุขกัน ตลอดมา